อ่านโรงเรียนชายล้วน EP ที่เท่าไหร่คะ
EP ที่31ค่ะ
เขาอัพแล้วเขาบอกว่านี่นะคะ ตรงนี้ซีซั่น2จะมาเร็วนี้ที่จะสนุกเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต้องรอไป
ถ้ามีอ่านผิดก็กราบ
ประทานโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะ หลังจากฉันขอให้พ่อเรียนที่โรงเรียนชายล้วนวิทยาคมต่อได้ สวัสดีค่ะลุงเขต
โอ้ สวัสดีน้องซีน โตขึ้นเยอะเลย ขอบใจเองที่มาช่วยนะ
พ่อได้ไปทำเรื่องกับทางโรงเรียนให้พวกเขาได้รับรู้เรื่องของฉัน โดยมีเพื่อนๆของพ่อคอยช่วยเหลือ โชคดีที่ผอ.โรงเรียนเป็นเพื่อนกับลุงเขตเลยคุยกันง่ายขึ้น ไม่เจอกันนาน ไม่เจอตั้งนานเป็นไงบ้างวะ
เป็นคนเหมือนเดิมว่ะเพื่อน
หลังจากผอ.โรงเรียนได้ฟังเรื่องราว เขาก็เห็นใจฉัน ลุงจะช่วยหนูเองนะลูก
ถ้าช่วยให้เรียนต่อที่นี่ได้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เศร้านะ อีกส่วนเพราะรู้อยู่ว่าฉันเป็นเพื่อนกับเว เขาเลยหาทางช่วย จะว่าไปเวยังไม่รู้ว่าหนูเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อันนี้ก่อน
ลุงได้ฟังเรื่องหนูจากน้องเวผ่านๆ
ยังเลยค่ะ
ช่วยปิดเขาด้วยนะคะ โอเค เลยจะรับฉันในฐานะนักเรียนหญิงกรณีพิเศษที่เข้ามาศึกษาในโรงเรียนชายล้วน ทุกคนอาจจะสงสัยทำไมว่าถึงเป็น ต้องเป็นนักเรียนหญิงกรณีพิเศษที่ผ่านมาเวลาสมัครเรียนเอกสารของฉันจะเป็นฉบับผู้หญิง ประถม มัธยมต้น มัธยมปลาย รูปแบบฉบับจริงในอนาคต ถึงชื่อฉันตอนเรียนหรือใบเสร็จชื่อทางผู้เกี่ยวข้องจะแก้คำนำหน้าให้เป็นนายชนันทร นายนิชนัน นายณัฐวุฒิ แต่พอเป็นใบวุฒิเรียนจบหรือใบเกรดตัวจริงของฉันจะเป็นนางสาวทั้งหมด ทั้งนี้จะได้ไม่มีปัญหา ตอนฉันกลับไปใช้ชีวิต ผู้หญิงได้แบบเดิมได้ แต่เหตุผลนี้ การที่ฉันจบจากโรงเรียนชายล้วนหรือมีในประวัติว่าเคยเรียนโรงเรียนชายล้วนคนอาจจะสงสัย เลยต้องมีเอกสารจากผอ.โรงเรียน ว่าฉันคือนักเรียนหญิงกรณีพิเศษ แต่จริงๆในเอกสารจะเขียนเยอะกว่านี้ ฉันขออธิบายย่อๆนะคะ ส่วนในโรงเรียนที่รู้ว่าฉันเป็นผู้หญิง ตอนนี้ก็คือเลขาผอ.ที่คอยจัดการเอกสารของฉัน
มีอะไรมาปรึกษาได้ตลอดนะคะ
ค่ะ และ
ผู้หญิงเหรอคะ
อาจารย์ลูกว่า
จะเรียนต่อที่นี่
อาจารย์ทัพ ตอนแรกเหมือนทั้งสองคนจะไม่เห็นด้วยที่ฉันจะเรียนที่นี่ต่อ
อย่างน้อยฉันก็ไม่ลำบากคนเดียวแล้วสิ แล้วล่ะ เข้าใจแล้วค่ะผอ.
แต่ผอ.ก็ขอร้องและพวกคุณครูเห็นว่าฉันเป็นเด็กดีมาตลอด จึงใจอ่อนและตกลงจะเป็นหูเป็นตาให้ สุดท้ายฉันก็ได้มาเรียนที่นี่อย่างสบายใจขึ้นมานิดหน่อย ขอบคุณค่ะที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ ขอให้การเรียนที่นี่มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาด้วยเถอะ เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน
อารมณ์ดีเชียวนะ
ก็นิดหน่อย
มีเรื่องอะไรดีๆหรือเปล่า
ไม่บอกนายหรอก เอ้า น่า จริงสิ ใกล้สอบปลายภาคแล้วนี่ ว่างๆมาติวอ่านหนังสือสอบกันหน่อยไหม
คนอัจฉริยะเขาไม่อ่านหนังสือกันหรอก
งั้นนายเชิญอัจฉริยะไปคนเดียวแล้วกัน จะว่าไปโรงเรียนนี้ถ้าสอบก็มีผลต่อการไปทัศนศึกษาด้วยสิ
อ่ะ ไม่แน่ใจแฮะ
นี่ซีนถ้าสอบตกจะไม่ได้ไปทัศนศึกษาใช่ปะ
อืม อดไปเพราะต้องอยู่สอบซ่อม
ปีนี้ฉันยอมสอบตกยังดีกว่าไปเที่ยวกับคนเยอะๆแบบนั้น
นายจะยอมสอบตกเพราะเรื่องแค่นั้นน่ะนะ
โอ๊ย มันเจ็บนะ
ขำคิกๆอะไรของนายคนเดียว
ช่างฉันเถอะหน่าว่าแต่สมุดนี่มันอะไร
สมุดวิชาสังคมของนายไง ขอบใจมากที่ให้ฉันยืมหรอก
ฉันไม่ได้ให้นายยืมหรอก ยืมสักหน่อย
เบลเบลจริงสิ วันนี้ฉันจะกลับไปนอนบ้านนะ
จริงเหรอ
อืม จะกลับไปหาแม่
ลูกแงติดแม่นี่หว่า
หนวกหูเว้ย สามีไม่อยู่ห้องหนึ่งคืนอย่าเหงานะครับ
ไม่ล่ะ รีบไปเลยยิ่งดี
ใจดำจังวะ
แบล
น้อย
ให้ตายเถอะพวกนายเป็นเด็กประถมกันหรือไง
ฉันขอคืนคำนั้นให้นะย่า
ปัญญาอ่อนว่ะ
ทำไมแกไม่รับมุกฉันเลยวะ
อย่ามายุ่งกับฉัน เจ๋งปะสุ่มได้แล้ว
อยากได้บ้าง เฮ้ย ไอเว เล่นกับฉันก่อน
ฟุ๊บ วันนี้นายขำบ่อยจนน่าแปลกใจเลยนะ ก็เพราะพวกนายนั่นแหละ ฮะ ทั้งที่เมื่อก่อนตีกันแทบตายแท้ๆ เห็นหน้ากันยังไม่ค่อยจะได้เลย แต่ตอนนี้มันกลับกันเลย พอนึกแล้วมันก็อดที่จะขำไม่ได้ แต่ฉันก็รู้สึกดีใจที่พวกเราสนิทกันนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ยอมเป็นเพื่อนฉันด้วย เอ๊ะ
เออเออ
ออดดังแล้วแฮะ แยกย้ายเข้าเรียนกันเถอะ เซนคีนเลิกเล่นได้แล้ว
เออเออ
ณ เวลาเลิกเรียน เว เราเจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมฆอาทิตย์นี้ฉันยกเลิกที่เคยนัดไว้ทุกอย่างนะ
เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าหรอก แค่จะติวหนังสือสอบกับเพื่อนอะ
ติวกับพวกคุณเซนเหรอครับ
อืม
รับทราบครับ วันนี้ผมจะโทรยกเลิกนัดทั้งหมดให้นะครับ
โอเค
ค่ะ คุณหนูครับ คือผมมีเรื่องจะ
นี่เมฆ เมื่อกี้นายจะพูดอะไร
เปล่าครับ เชิญคุณหนูพูดได้เลยครับ มีอะไรเหรอครับ
จริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ คือผมแค่อยากขอบคุณ
เอ๊ะ
ขอบคุณที่เลือกโรงเรียนนี้ให้ผม ผมดีใจที่ได้มาเรียนที่นี่ เพราะมันทำให้ผมได้เจอเพื่อนดีๆเยอะเลย ขอบคุณนะครับ
ครับ คุณหนู
นายร้องไห้เหรอ
เปล่าครับ แค่แสงมันแยงตา
บอกหลายครั้งแล้วว่าให้ซื้อแว่นกันแดดใส่
ครับผมจะซื้อ ขอบคุณนะ ขอโทษนะครับ คุณหนู แต่เรื่องของคุณซีน ผมไม่กล้าบอกคุณตอนนี้แล้ว ขอโทษนะครับ
ในที่สุดก็ทำตัวสบายๆได้สักที มีความสุขที่สุด ตอนนี้มีเรื่องให้ต้องกังวล ไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลมากแล้วด้วย และพ่อก็สัญญาว่าจะทำให้ฉันกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ให้เร็วที่สุด ขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เป็นแบบนี้แล้วแอบรู้สึกผิดที่ไม่ได้บอกเรื่องที่เราต้องมาแชร์ห้องกับไอ้ฉุนชั่วคราวเลยแฮะ ไม่กล้าบอก แต่มันจำเป็นอะ ถ้าบอกไปพ่อฆ่าฉันแน่ ว่าแต่เมื่อไหร่ห้องจะซ่อมเสร็จนะ อยากอยู่ห้องเดี่ยวเร็วๆจัง ฮ่า ช่างเถอะ วันนี้จอมมารไม่อยู่ทั้งที ขอทำตัวสบายๆหน่อยละกัน ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
เซน
เออ นั่นแหละ ยิงเลย
เซน
ซ้ายซ้ายซ้าย สวย
ไอ้เซน
อะไรวะเจ๊
ฉันเรียกปากจะฉีกถึงรูหูแล้ว หูฟังอ่ะ หัดถอดบ้างเล่นแต่เกม
เจ๊ซานสถานะพี่สาว แล้วจะบ่นทำไมก็มีอะไรก็พูดมาดิ
ม้าบอกเรื่องห้องของเพื่อนแกอ่ะ อาทิตย์หน้าเข้าไปอยู่ได้เลย แล้วให้ไปบอกด้วย
ไว้บอกในไลน์ก็ได้
แต่ม้าบอกให้เอากล้วยบวชชีที่ม้าทำไปให้เพื่อนแกด้วย
โถขี้เกียจเดินนะแล้วตอนที่ผมอยู่หอตั้งนานไม่ใช่ว่าไว้พรุ่งนี้เหอะ
ไปซะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ เฮ้ยเมื่อกี้สุ่ม เติมสุ่มของฉันไม่เห็นได้แบบเองเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ของงี้มันต้องใช้ดวงครับ
ดวงไม่มี
แล้วนี่ถึงห้องไอซีนยังอะ
ใกล้ถึงละ เอยคีนคืนนี้ไปนอนห้องเองได้ปะขี้เกียจเดินกลับละ ไม่ จะได้ไม่ต้องมีคนมากวนตอนเล่นเกมด้วย
จะนอนก็ได้ แต่ถ้ามาฝากซื้อน้ำที่ตู้กดมาให้ด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยววางก่อนถึงหน้าห้องไอซีนละ
โอเคเจอกัน
ไอซีน
ไม่ได้จะมาประชดประชันอะไรแค่เพียงอยากลองตามใจฉัน
แปลกแฮะ ไม่อยู่ห้องเหรอวะ ไอชุน ก็ไม่กลับห้อง ด้วยเอาไงดีวะ ลองไลน์ไปก่อนแล้วกัน
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปเจ้าชู้พี่รับพี่ดูบางละกัน
เฮ้อ เอาเข้าไปไลน์ก็ไม่ตอบอีกคงจะต้องไปรอห้องไอคีนก่อนละมั้ง ช่วยไม่ได้แฮะ สบายตัวแล้วหลังจากนี้ไปนอนดูหนังให้สบายใจดีกว่าการบ้านก็ทำเสร็จแล้วด้วยจะดูหนังเรื่องอะไรดีนะ มีใครเข้ามาจะเก็บเป็น
ไม่รู้อะ
บลาบลาไว้ ถ้าจะหลุดแฮะ เผื่อวันใดฉันอยากจะรักจริงสักคน
ฟึบ
ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าพระเจ้าน่ะไม่เคยเข้าข้างฉันตั้งแต่เกิด แต่อยากให้มีสักครั้งเอ๊ะ ที่พระเจ้าจะเมตตาฉันบ้างซีซั่น 1แล้วพบกันใหม่ซีซั่น2 นะคะ
หนึ่ง และพบกันใหม่ซีซั่น 2 นะคะฮัชชิว
ฮัชชิว บ๊ายบาย
บ๊ายบายอาจจะมีอ่านขัดข้อง
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะ
ชอบตอนจบ
มันขัดข้องเขามากเลยอะ
เขิน <laughs> เพื่อนเห็นเต็มๆสองลูกตา
โอเคนะคะใครอยากติดตาม EP ต่อไปนะคะก็ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
กันเข้ามาประมาณ1 ล้านซับนะคะ
1 ล้านซับหรอคะโอเคบ๊ายบาย
พลอยบอกว่าเอา500ให้รอดก่อน
500ร้อยก่อนบ๊ายบายค่ะ